พวกเราต่างรู้ดีว่ามันเป็นยังไงบนโลกมนุษย์มีแต่เรื่องสุดฮิตเต็มไปหมดเลยพอตายก็เลยไปอยู่ในนรกไง แต่ก็มีบางตนนะที่เกิดที่นี่นะและพวกเราก็มีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่และสุดจ๊าบด้วย
เชี่ยไอ้นี่มึงเป็นใคร
ฉันชื่อบริสโอไม่อ่านออกเสียงและฉันมาที่นี่เพื่อฆ่าแกไง สิ่งที่ลูกค้าต้องการคือทำให้พวกระยำพวกนั้นได้รับผลกรรมที่สมควร เราจะขายการแก้แค้น
ฉันอนุญาตให้นายเข้าถึงดินแดนของเหล่ามนุษย์มาสักระยะหนึ่งแล้ว งั้นจะเป็นการดีกว่าไหมถ้าเราทำอะไรแลกเปลี่ยนกันบ้าง
แล้วเขาก็ให้มันกับนายเนี่ยนะ
ใช่ตามนั้นเลย ที่ฉันพาพวกนายมาเปิดบริษัทก็เพราะอะไรบางอย่างนั่นแหละ ถ้าพวกเราทำมันไม่ได้ ก็ไม่มีใครสมควรได้รับมัน เอาล่ะไอ้พวกขี้เกียจทั้งหลายเดี๋ยวเวลาลุยงานแล้ว เราต้องทำงานอย่างมีชีวิตชีวาและเปล่งประกาย <laughs> นี่มันโคตรง่ายเลย
ทุกคนย่อมมีปัญหาของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องพ่อ แต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่แคร์
ฉันไม่ต้องการให้นายอยู่เป็นเพื่อนฉันหรอก แต่ฉันอยากให้นายเป็นของฉัน
มาแล้วเว้ยพวกปีศาจน่าเกลียด
บลิส นายเชื่อว่านายเป็นอะไรก็ได้ ฉันก็เลยคิดว่าตัวฉันเองก็เป็นงั้นได้เหมือนกัน
ไอ้พวกเวรพวกกูกำลังกันอยู่นะเว้ย
งั้นมาเล่มขยี้พวกแกให้มันก็มากัน
ว้าวช่างกล้าพูดดีนี่ที่พูดเรื่องเซ็กซี่กับฉันเนี่ย
นี่นายยังไม่จบกับเรื่องหมาอีกเหรอ?